ครับผมวันนี้ผมก็มากับอาอาจารย์ก๊อฟนะครับผมเราสองคนก็มาเที่ยว
มากันอีกแล้วนะครับ วันนี้ที่งานกาชาดหรือว่างานพ่อขุนจังหวัดเชียงรายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ
ครับผม เราก็มาเดินเที่ยวดูว่ามีร้านดังอะไรบ้างใช่ไหม
ใช่ใช่ต้องบอกว่าโอ้ร้านอาหารเยอะแยะมากมายเลยเนาะแต่ว่าปีนี้จัดดีเนาะไหมเหมือนเขาทำเป็นโซนเป็นโซนเนาะแล้วก็ตอนนี้เราอยู่กันใต้โดมซึ่งเป็น
จัดดี
รวมร้านอาหารนะเขาบอกว่าปีนี้เนี่ยมีชื่อดังจากเขาเรียกว่าร้านดังจาก TikTok เนาะอ่าดังๆมากมายมาให้เราชิมนะครับ เมื่อกี้พี่หมีซื้อแล้วอะไรกะละแม
กะละแม
อ่าผมก็จะมาตามล่าหาเกี๊ยวอะไรไม่รู้อ่ะสักอย่างหนึ่ง
เนี่ยเมื่อกี้เมื่อกี้ซื้อ
อ๋อแม่เกดแม่เกดเออกะละแมแม่เกดกะละแมแม่เกด
แม่เกดซื้อกะละแมแม่เกดไปแล้ว ไปเราไปดูเกี๊ยวดีกว่าเราไปเดินหากันว่ามีอะไรน่าสนใจมั่ง
อ๋อ อ่าโอเคครับเดี๋ยวเราตามไปชมกันเลย โอ้ขนาดกลางวันน่ะเนาะกลางคืนคนก็ล้นกันเนาะ อันนี้ร้านอ๋อ อันนี้ที่ออกรายการเอ่อ Shark Shark Thailand ที่เขาไปขอทุนน่ะเอออันนี้ดังอยู่นะดังดัง
อ๋อ
ชื่ออะไร ข้าวเกรียบเฮเดนะครับ ข้าวเกรียบเฮเด สองแล้วมีก๋วยเตี๋ยวลุยสวน
ร้านดังเต็มไปหมดเลย
โอ้เนาะ อันนี้อันนี้ก็ร้านดังใช่ไหมที่เขาบอกว่าเป็นร้านยำเจ้าดังอ่ะแต่ละร้านมีแบบ ดังจริงอะเนาะมีแบบดารามีรายการไปสัมภาษณ์หมดเลยอ่ะ
มีป้ายมีอะไร
เออ ต้องบอกนะครับว่างานนี้เนี่ยจริงๆต้องบอกว่าเหมาะกับคนทุกเพศทุกวัยนะครับคือในงานเนี่ยมีรวมทั้งร้านอาหารเยอะแยะมากมายเจ้าดังนะครับแล้วก็มีห้างร้านต่างๆที่เขามาออกนะครับอย่างเช่นบูธรถต่างๆนะครับแล้วก็แม้กระทั่งร้านจำหน่ายอุปกรณ์เครื่องชงกาแฟอย่างของบอนคาเฟ่สาขาเชียงรายเนี่ยเขาก็มาออกบูธที่นี่เช่นเดียวกันนะครับซึ่งถ้ามาที่เนี่ยถือว่ามาเป็นครอบครัวเนี่ยคุณพ่อคุณแม่หรือว่าเด็กๆเนี่ยก็มีของเล่นให้ช้อปปิ้งให้เลือกดูเยอะแยะมากนะครับอันนี้ถือว่าตอบโจทย์นะสำหรับใครที่ชอบสายเดินงานแนวๆนี้ครับ
ก็ต้องบอกว่าหนึ่งปีมีครั้ง
ใช่หนึ่งปีมีครั้งหนึ่งปีมีครั้งจริง
อ่าฉะนั้นฉะนั้นถ้าใครมาแล้วแบบมางานเดียวครบทุกอย่างต้องงานพ่อขุนเชียงรายมหาราชเชียงรายนี่แหละ
ใช่นะครับเชิญชวนนะครับตอนนี้งานเขาเพิ่งเริ่มเนาะจัดมาไม่กี่วัน
สองวัน
เออเพิ่งเพิ่งเริ่มมาได้แค่สองวันนะครับสำหรับใครที่ดูคลิปวิดีโอนี้อยู่นะครับก็ฝากนะครับงานพ่อขุนจังหวัดเชียงรายปีนี้นี่ถือว่า ของเยอะครบครันนะครับเดินสะดวกนะครับมีคนชมมาก่อนที่เราจะมาถึงเนี่ยอันนี้คือเราตามมาพิสูจน์กันให้เห็นนะครับ
ครับผมร้านเจ้าดังเยอะแยะเลย
ใช่ใช่เพียบเลยร้านเจ้าดังใน TikTok นะครับโอ้โหสุดยอดมาก
โอ้ส่วนมากจะ TikTok หมดเลยนะ TikTok Facebook แล้วก็
ใช่ เออร้านดังหมดเลย
มีแบบขึ้นป้ายโอ้โหอลังการใหญ่โต
แต่ละร้านนี้ ป้ายแต่ละร้านมีดารามีพิธีกรเกือบหลายร้านมากอ่ะคือต้องมาลองนะต้องมาลองอันนี้
ไอ้ตอนตอนตอนนี้เราเราจะไปหากินอะไรนะ
ตามล่าหาเกี๊ยวเกี๊ยวเจ้าดัง
เกี๊ยว เกี๊ยวเจ้าดังไป
ยังไม่ถึงเลยเนี่ยยังไม่ถึงเลยใช่ใช่
ยังไม่ถึงใช่ไหมเหรอ
ตอนนี้เราอยู่กันที่บูธนิสสันนะครับต้องบอกว่ามีโปรโมชั่นดีๆเด็ดๆในงานพ่อขุนเนี่ยมากมายนะครับมีทั้งส่วนลดเงินดาวน์นะหนึ่งแสนหรือว่าดอกเบี้ยพิเศษ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หกสิบ เดือนโอ้โหสุดยอดมากสงสัยงานนี้ช่างภาพของเราน่าจะต้องทำการ
เขาบอกว่า <laughs>
สักหน่อยแล้วแหละนะครับ
เทอร่าเทอร่าเทอร่า
อ่านะครับทีมบัญชีของเราบอกว่าเห็นด้วยเห็นด้วยนะครับ
คือ ผมรู้สึกว่าราคายั่วใจมากเลยที่ศูนย์นิสสันเนาะ
ใช่ใช่
เดี๋ยว
ตอนนี้เราอยู่กันที่บูธนิสสันครับบูธนิส่สัน
แต ศูนย์นิสสันเนี่ยต้องบอกว่างานพ่อขุนปีนี้เขาจัดเต็มนะครับก็คือเขาจัดธีมญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นใช่มีต้นซากุระอยู่กลางกลาง กลางบูธเออกลางบูธใช่ใช่
กลางบูธเลย ต้องบอกว่าสวยงามมากนะครับผม
ก็มีลูกค้า
อ่าคือ ถ้าไม่ซื้อก็แวะมาถ่ายรูปได้ เอาใหม่ใหม่ใหม่
<laughs> คาเฟ่เชียงรายเนาะ
เข้มอ่ะ
ตอนนี้เรามาที่ไหนอาจารย์ก็มากินกาแฟฟรีที่ศูนย์นิสสันใช่ไหมครับ
ใช่ครับตอนนี้เราอยู่กันที่ศูนย์นิสสันซึ่งเขามีเครื่องกดกาแฟนะครับเป็นแบบ
บอลคาเฟ่
auto machine นะครับจากบอนคาเฟ่สาขาเชียงรายมาคอยให้บริการลูกค้าประจำบูธนิสสันเชียงรายนะครับ
ใส่น้ำแข็งให้ปีน้อยพระ เขียวไหม
ถ้าใครอยากกินกาแฟฟรีก็
ใช่ท่านใดสนใจก็หลังจากที่แวะชมสอบถามข้อมูลนะครับจากทางค่ายนิสสันก็แวะมาทานกาแฟ
มามาแวะหาน้องจานี่แวะหาน้องจานี่
ฟรีตรงนี้ได้นะครับ
แวะหาน้องจ๋าสุด
กาแฟ
แวะหาน้องจ๋านะคะ
สวยได้
มากินกาแฟก็ได้ค่ะ เสียงบดีเสียง
ได้ไหม
เอออร่อยอร่อยนะ
ไม่ไอ
ผมเป็นช็อกผมสั่งผมผมกดเป็นช็อกโกแลตเย็น ดูสีแล้วมันนัวอยู่นะ
เออ
อร่อยไหม
เรากินแต่กาแฟสดบนไร่เนาะพอเรามากินกาแฟแบบ
อืม
อันนี้อันนี้อัน
มันเขาเรียกว่าแนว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  instant coffee เนาะคล้ายๆกาแฟสำเร็จรูป
อ่า ใช่พอเรามากินอะไรนะกาแฟสด
แต่จริงๆเขาจริงๆเขาก็เขาก็ใช้กาแฟสดนั่นแหละทำผมคิดว่านะ เออแต่เขาผสมมาแล้ว
เออรสชาติ โอเคเลยนะมัน
อืม มันนัวมัน
มันนัว
เหมาะกับอากาศร้อนๆเวลาเราเดินงานในช่วงกลางวันเนี่ยต้องบอกว่ากินแล้วเติมความสดชื่นเติมคาเฟอีน
อ๋อของน้องเอ๋ยเหรอคะ
จริงจริงๆอ่ะผมผมจะเบิ้ลสองแต่ว่า พี่หมีบอกว่าเดี๋ยวเผื่อเอาไปเจอบูธกาแฟเจ้าอื่นเราจะต้องไปชิมอีกนะครับก็เลย ก็เลยแก้วแรกไป
ตอนแรกตอนแรกอ่าครูก๊อฟ
ชาเขียวไหม
อาจารย์ก๊อฟจะกินสองแก้วนะครับผมผมหยุดไว้ก่อนเพราะเดี๋ยวเผื่อมีในงานเผื่อมีร้านกาแฟที่น่าสนใจเดี๋ยวเราไปชิมกันอีกนะครับ
ครับ
ต้องบอกว่ากาแฟของนิสสันนี่คือผ่านเลย
ผ่านผ่านอร่อยอร่อย
อร่อยอร่อยสุดยอดเลย แถมฟรีด้วย นะผมไม่ว่าเดี๋ยวไปดูที่อื่นอยู่
เดี๋ยวเผื่อไปเจอบูธอื่น อ่าตอนนี้ จับ เขาเรียกว่าตักไข่นะครับลุ้นรางวัลพิเศษอันนี้คือของที่ระลึกนะครับเนาะจากบูธนิสสันได้พวงกุญแจ
เดี๋ยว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 
อ่านี่โอเคเลยนะครับ
ได้กุญแจแล้วพอดี
<laughs> ใส่พอดีใส่พอดี อันนี้คือของที่ระลึกจากบูธนิสสันนะครับร่วมสนุกกับรางวัลจับไข่ตักไข่เมื่อกี้ครับได้เป็นพวงกุญแจนิสสันนะครับสำหรับใครที่เดินผ่านหน้าบูธนิสสันแวะเข้ามาได้มาร่วมสนุกนะครับลงทะเบียนรับลุ้นรางวัลแบบนี้เช่นเดียวกัน
คือของอาจารย์ก็ก็กุญแจยังไม่มีพวงพอดี
ถูกต้องถูกต้องต้องบอกว่าอันนี้นิสสันนะครับส่วนอันนี้ อะไร ยามาฮ่านะครับเข้ากันพอดีโอเค รู้เรื่องรู้เรื่อง ก็ต้องบอกว่าเมื่อกี้เราแวะที่บูธนิสสันนะครับนอกจากชมข้อมูลของอ่ารถยนต์รุ่นใหม่ๆจากนิสสันแล้วเนี่ยเรายังได้ทานกาแฟฟรีนะครับสนับสนุนโดยบอลคาเฟ่เชียงรายและนี่นะครับได้ของติดไม้ติดมือนะครับของฝากกลับมาออกมาด้วยนะครับ
ต้องบอกว่าคุ้ม
คุ้มคุ้มคุ้มค่าคือมาเดินเนี่ยต้องบอกว่ายังไงท่านมีของชำร่วยของฝากติดไม้ติดมือกลับไปแน่นอนรวมถึงอาหารอร่อยๆอีกหลายร้านดังในพื้นที่นี้นะครับเดี๋ยวเราไปเดินกันต่อไป ต้องบอกว่าถ้าใครที่มาเดินในช่วงเวลากลางวันนะครับ พวกอุปกรณ์ของเล่นเด็กม้าหมุน ชิงช้าสวรรค์รถไต่ถังพวกนี้อันนั้นจะเป็นอ่าเขาเรียกว่า activity ยามเย็นเนาะกิจกรรมยามเย็น
ใช่ใช่
ส่วนกลางวันเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของเนี่ยเดินช้อปปิ้งนะครับ ดูอาหารดู อ่าของใช้ในบ้านดูเสื้อผ้าดูของตกแต่งเครื่องประดับ อันนี้จะเป็น part กลางวัน
สายช็อปสายช็อป
อ่าสายช้อปปิ้งสายช้อปปิ้งนะครับ
ถ้าถ้าอยากจะมาเอาเด็กมาเล่นชิงช้าม้าหมุนหรือว่าความบันเทิงพวกคอนเสิร์ตคอนเสิร์ตต้องช่วงเย็นอย่างเดียวเพราะช่วงเช้าเขาจะไม่เปิด
ช่วงเย็นใช่ช่วงเย็นนะครับ อ่าครับ
อย่างเมื่อกี้ผ่านมาพวกชิงช้าม้าหมุนก็ไม่
ยังอ่ายังจอดไว้ก่อน ยังไม่ยังไม่ทำงานยังไม่เดินเครื่องนะครับ
ใช่ผมว่าตอนนี้เรากำลังจะไปหา
ก็จะเป็นในช่วงตอนเย็น เกี๊ยว <laughs> เกี๊ยวเจ้าดัง
ครับป่ะ
ใน TikTok ตอนนี้เราก็มายืนกันอยู่ที่หน้าบูธของโคตรเกี๊ยวนะครับ ก็คือร้านที่เรามาตามหาที่เขาบอกเป็นเจ้าดังใน TikTok นะครับเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยลูกค้าเต็มหน้าร้าน
ไหน ที่อยากกิน
ซึ่ง product ของเขาเท่าที่เห็นเนี่ยผมเห็นอยู่สองฝั่งก็คือฝั่งเป็นเกี๊ยวนะครับเนาะที่เป็นห่อแป้งกับฝั่งที่เป็น กุ้งโดนัทนะที่ดูจากคลิปรีวิวของ อินฟลูเอนเซอร์ทั้งหลายที่มีมาก่อนหน้านี้นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการ ทดลองสั่งนะ สั่งซื้อกลับ ไปทานกัน ตอนนี้ผมก็ได้มาแล้วนะครับ มาถึงทั้งทีนะครับ ซื้อสามกล่องนะครับ ซื้อเซตหมูบวกกุ้งเก้าชิ้น ชุดหนึ่งร้อยบาทสามกล่องนะครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่ซุ้มหน้าเวทีของเชียงราย Tea Coffee and Craft นะครับ ซึ่งเราเจอร้านกาแฟอยู่หนึ่งร้าน ชื่อว่าร้านกาแฟไม่ธรรมดานะครับ เดี๋ยวเราจะไปลองสั่งดูว่ากาแฟของที่เนี่ยเขามีความพิเศษเป็นยังไง มีอะไรนำเสนอบ้างนะครับ เราไปลองชิมกันดู ตอนนี้เราอยู่กันที่หน้าร้านกาแฟนะครับ ซึ่งบอกว่าความพิเศษของบูธเนี่ยผมอ่านจากป้ายด้านหลังก็คือเป็นการส่งเสริมอาชีพ ให้กับผู้พิการนะครับเนาะแล้วก็เลือกในส่วนของ การเป็นบาริสต้าหรือว่าการชงกาแฟเนี่ยเข้ามาช่วยเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวเราจะมาลองสั่งเมนูดูนะครับ จะบอกว่าที่เราเห็นเนี่ยเรามีเครื่องบดที่เป็นแบบ
ต้องพูดพูดดังกว่านี้หน่อย
single dose ด้วย เพราะฉะนั้นเมล็ดที่มาจากเครื่องบดเฉพาะทางแบบนี้จะต้องเป็นเหมือนกับว่าเมล็ดมีความพิเศษนิดนึงนะครับ อยากนำเสนอลูกค้าเดี๋ยวเราจะลองสั่งทางร้านจากเมล็ดตัวนี้ดูนะครับ ผมสั่งอเมริกาโน่เย็นไม่หวานเลย
แล้วก็
อ๋อโอเคเนาะ
ชี้ชี้จะมาชี้จะมาชี้ชี้ชี้นี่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 
อ่าชี้เอาเนาะชี้เอา
จะมาชี้นี่
โอเคนะครับ อ่า
เอา
อันนี้นี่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  อันนี้นี่อ่า
ให้จะได้
อ่า
โอเค
อันนี้อันนี้หนึ่ง อันนี้นี่หนึ่ง
อ่า
อ่า
เขาเขาพิการ
อ่าโอ้ไม่ธรรมดานะครับ ไม่ธรรมดา อันนี้เป็นด้ามชงแบบ bottomless นะครับ ตะกร้าด้านในเนี่ยจะใส่กาแฟได้เยอะกว่าปกตินะครับ โอ้โหนี่ไม่ธรรมดาเลยนะครับเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูพี่บาริสต้านะครับเขาเตรียมทำกาแฟให้เรา เข้าใจว่าแก้วแรกนี้น่าจะเป็นอเมริกาโน่เย็นนะครับ เราสั่งไปสองรายการ สั่งอเมริกาโน่เย็นนะครับ แบบ ไม่หวานเลยแล้วก็เอสเปรสโซ่ร้อนนะครับ
โอ้ยเครื่องเครื่องเขาโอเคเลยนะ
นี่หัวชง อี หกหนึ่ง นะตัวเนี้ย
อ๋ออีหกหนึ่งเหรอ
ใช่สกัดดีนะดูหัวเนี่ยสังเกตเนี่ยเนี่ย
อ๋อ
อ่าเนี่ย
หัวอีหกหนึ่ง
ใช่ใช่
อืมโอเค
ด้ามชงแบบ bottomless ด้วยไม่ธรรมดาเนี่ย
ไม่ธรรมดา
มีเครื่องชั่งน้ำหนักด้วยทุกอย่างต้องเป๊ะนะโอ้สุดยอดนะ
น้ำอ่าใส่น้ำร้อน
อ่าโอเคนะครับ
ล้างล้างแก้วก่อน เดี๋ยวเราก็ไปนั่งชิมกันข้างในแล้วก็พูดเกี่ยวกับเรื่องกาแฟหน่อย
อ่าตอนนี้ บาริสต้าของเรานะครับ ก็ทำการสกัดกาแฟ
โอ้น้ำกาแฟสวย
ดูความหนืดของครีม่ากาแฟที่ไหลออกมานะครับ
เออคิดมากกาแฟดีนะ
ใช่ครีม่าดีมาก <laughs> หนามากอ่ะ
เออ
สุดยอดมาก
คือแบบ ว้าวมากไม่คิดว่า <laughs> เฮ้ย
อืม
ไม่คิดว่าในงานพ่อขุนจะมีกาแฟด้วย
อ่า
<laughs> เพราะจริงๆแล้วมันเป็นงานกลางคืนไง
ใช่ใช่ใช่
งานเขาเน้นกลางคืนส่วนมากแล้วคิดว่ากาแฟคงไม่มี
อืม
ถือว่าเป็นกาแฟที่รสชาติผมบอกเลยว่าไม่ได้ด้อยกว่าที่อื่นเลยก็คือรสชาติ
ใช่ใช่ไม่ธรรมดาเลยไม่ธรรมดารส
ออกจะติดว่าดีด้วยซ้ำตัวนี้
ใช่ใช่
ก็คือว่าสำหรับคนที่มาเที่ยวงานพ่อขุนนะครับผม
อืม
อย่าคิดว่าไม่มีกาแฟให้กินนะครับมีกาแฟดีๆให้กินเหมือนกันนะครับผมที่
มีมีมีกาแฟนะครับมีกาแฟ โรงเรียนปัญญานุกูลเชียงรายปัญญานุกูลบอกว่าเป็นการส่งเสริมอาชีพบาริสต้าให้กับผู้พิการนะครับเนาะอย่างเมื่อกี้ที่เราสั่งเนี่ยก็คือบาริสต้าเนี่ยเขา
ปัญญานุกูล พิการ
ไม่ได้ยินเสียงเราต้องชี้ที่แผ่นเมนูว่าเราต้องการเมนูอะไรบ้างอย่างเงี้ยนะครับ
อืมใช่ใช่ก็ถือว่าเป็นกาแฟที่รสชาติดีนะครับผมถ้าใครมาที่งานพ่อขุนก็อย่าลืมแวะชิมกันนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผม
อืม
มีเที่ยวถ่ายรูปแล้วก็อาจารย์ก๊อฟนะครับผม
จากเพจมีคอฟฟี่เข้าใจง่ายดีเรื่องกาแฟนะครับเราสองคนนะครับก็เตรียมตัวลาท่านผู้ชมไปก่อน
ครับผม
แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูว่าในคลิปวิดีโอถัดไปเนี่ยเราจะพาไปชมที่ไหนหรือว่าเราไปเที่ยวที่ไหนกันอีกบ้างนะครับ
ครับผมครับวันนี้ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับพอดีเราใช้กล้องตัวเดียวถ่ายนะครับมาแบบไลท์ๆเลย
ใช่เรียวๆไลท์ๆเรียว
แบบ เรียวๆไม่มีไม่มีไมค์ไวเลสไม่มีอะไรเสียงก็อาจจะไม่ค่อยชัดนะครับผมก็คือเป็นการคืองานพ่อขุนนะคนมันเยอะเราก็กะว่ามาแบบมาแบบสบายๆครับผมครับผมก็
ๆครับ เออเอาสถานการณ์จริงสนุกสนานมาเดินเล่นอะไรอย่างนี้นะครับ
ต้องขอต้องขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามดูนะครับสำหรับวันนี้นะครับหมีเที่ยวถ่ายรูปแล้วก็อาจารย์ก๊อฟนะครับ ต้องขอตัวลาก่อนนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับผม
อ่า
<laughs> เออเครื่องเขาแบบ
กาแฟมันโอเค
เครื่องเขาแบบตัวนิดเดียวนะ
อืม
ปั๊มก็ไม่ใช่ปั๊มโรตารี่นะ แต่กดกาแฟโคตรดีแบบครีม่ามาเต็มๆเออ
อืม ดูทรงผมจำยี่ห้อมันได้นะแต่หัวมันมีข้อมือ